Guest Star Art Show ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะคุณหมอต้องขอโทษนะคะ ต้องทำท่าอย่างนี้ไปด้วยนะคะ เพราะว่าแบบสลายพฤติกรรมตัวเอง <laughs> จากกันดั้มในเบรกที่แล้วคราวนี้เรามาดูจุดเริ่มต้นเลย
ในสมัยแรก ๆ เลยที่เขาทำมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะ ได้รุ่นตั้งแต่ปี 1980 นะมันเป็นปีแรกที่กันดั้มทำมา
ค่ะ อืม
พวกนี้เขาจะผลิตออกมาเนี่ยมันก็จะ อาจจะหนึ่งอาจจะความสวยงามอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การประกบของแต่ละชิ้นเนี่ย ก็จะใช้
อืม
กาวน้ำเป็นหลักนะครับ
ค่ะ เขาจะมีกาวมาให้ด้วยหรือเปล่าคะคุณหมอ
อันเนี้ย ผมชี้ให้ดูว่า
เนี่ยนี่คือกาว
อันเนี้ยมันเป็นกาวหลอดนะครับของบันไดที่เขาผลิตออกมา
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็ เวลาต่อเสร็จแล้วเนี่ย ข้อดีก็คือเมื่อประกบกันสนิทแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าข้อเสียก็คือบางทีกาวมันก็เยอะมากไปน้อยไป
ค่ะ อืม อย่างอาการญี่ปุ่นทำเกินอย่างเงี้ยค่ะมีบ่อยไหมคะ คือต่อแล้วก็
<laughs>
เกินออกมา
มีฮะคือ
มีไหมคะ
ในแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมี คู่มือไว้ให้
ค่ะ
ถ้าเรา พอต่อเสร็จแล้วมันชิ้นไหนเกินเนี่ยมันมีเกินเนี่ยเราต้องไปดูแล้วว่าเราตกหล่นตรงไหนนะครับเราก็จะต้องไปแก้ไข
ค่ะ ค่ะ ลืมใส่ตรงไหน ค่ะ ค่ะ
จะบอกว่าทุกตัวเนี่ย มีร่องรอยแห่งความบาดเจ็บทั้งนั้น <laughs> เพราะว่า
<laughs> ยังไงคะคุณหมอ
คือ แล้วว่า แบบว่าอย่างที่บอกว่านอกจากจะมีสมาธิแล้วในการต่อเนี่ย เราก็ต้องมีความละเอียดด้วย
ค่ะ
เราบางทีตัดแหว่งไปบางที
ค่ะ
ใส่อันนี้เอาอันนี้ไม่ครบ งัดมาใหม่แก้ใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นรอยบาดเจ็บแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าดูเผินๆเงี้ยเราก็จะนึกโอ้มันสวยหมดเลยทุกตัว
ค่ะ
แต่ที่จริงอะไม่ใช่
โยกำลังนี่จินตนาการเหมือนว่าคุณหมอกำลังผ่าตัดอยู่เลยอะค่ะ แล้ว เริ่มทำมาประกอบแล้วกันดั้มนี่เป็นเหมือนดูค่อยๆค่อยๆแบบมีบาดแผลมีบาดเจ็บด้วย
แล้วเนี่ยปกติเนี่ยจะเห็นว่า
น่าค่ะ
อันเนี้ยนะตัวเนี้ย
ค่ะ
ประกอบโดยที่ไม่มีสี
อ่า
คือ สี original ของเขามีเลยแต่ว่าเขามีคู่มือ
ค่ะ
ให้ใส่สีลงไป อย่างตัวนี้
ค่ะ
ต้องระบายสีเองนะที่มันสวยเนี่ยนะครับ
อ่า แล้วใช้สีอะไรคะเนี่ย
แล้ว สีเขาจะมีเป็นสีหลอดฮะเป็นฮะก็
หลอดมาให้
ต้องซื้อเอาฮะ
ค่ะ
ก็หลอดประมาณสัก200 เยนนะครับ
ค่ะ
ก็สีต่างๆแล้วแต่เราจะแต้มเอา
ค่ะ แล้วอย่างอันนี้ล่ะคะ
ครับ
โยว่าดู ตัวเล็กๆนี่ต่อยากกับตัวโตหรือเปล่าคะ
อันนี้ก็จะเป็น สมัยก่อนเนี่ยมันก็มี1:100เหมือนกันแต่ว่าตัวเขาเล็กกว่าตัว1:100ในปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ สมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่มีที่เขาเรียกว่า Master Grade อันนี้ก็ยังเป็นHG
ค่ะ
คือ High Grade อยู่
ค่ะ
นะครับ
และอย่างในปี 80 เนี่ยหายากไหมคะตอนนี้ถ้าเกิดว่าหาค่ะ
อาจจะได้ ประมาณปี 199 กว่านะครับเพราะว่า
ค่ะ
คือพวกเนี้ยจะพบว่าเขาไม่ได้ผลิตมาล็อตเดียว
ค่ะ
เขาจะผลิตมาประมาณอีกสักล็อตหนึ่งใน10 ปี 15 ปี
ค่ะ
หลังต่อไปอ่ะเพราะว่า
อืมค่ะ
เด็กที่ต่อตอนนั้นก็คือว่าเด็ก เราต่อตอนอายุ 20 นะครับพออีกอายุ
ค่ะ
35 เนี่ย
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ต่อแล้ว
อืม
เด็กที่อายุ 20 เนี่ยถ้ามันไม่มีตัวนี้มาต่อ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะขาดช่วงไปเพราะฉะนั้นเขาก็ผลิตออกมาแต่ว่าเขาก็ดูว่า
ค่ะ
ไอ้ความนิยมของคนเนี่ย
ค่ะ
มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
จะเห็นว่าของเก่าๆเนี่ยก็มันก็จะมีเหลืออยู่บ้างนะครับ
ค่ะนี่อยู่ชอบชิ้นตัวข้างบนมากเลยค่ะ
นะฮะ
ที่แบบมีปีกด้วยมีนั่นมีที่ถือแบบว่าเหมือนดาบเลยสักอย่างนะค่ะ
ฮะ อันนี้เขาของเขาอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนกับเป็นดาบเลเซอร์นะสี
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
สวยๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ มาดูปั๊บก็รู้เลยเนี่ยของญี่ปุ่นแน่นอน
ค่ะดาบนี่ชนะใจโยเลยค่ะ <laughs> กับปีกเนี่ยค่ะโยชอบค่ะ
แต่พวกนี้มันจะก๋องแก๋งนะมันจะแบบว่าการเคลื่อนไหวการอะไรเนี่ย
แล้ว ค่ะ
มันดูข้างนอกไม่มีอะไรแต่ว่าถ้าต่อเองจะรู้ว่ามันหยาบเยอะกว่า
ค่ะ มัน ใช่ไหมคะที่
สมัยปัจจุบันนะ
ค่ะไอ้นี่ที่เขียนป้ายนี่ลายมือใช่ไหม
อะไรมือผมอะ
อ๋อคุณเขียนเองเลยใช่ไหม
คือ เพื่อนบอกว่า พี่หมอส่งมาเลย
อ่าฮะ
เดี๋ยว ผมปริ้นออกมาให้สวยๆเลยแบบว่านั่น
ค่ะ
เราบอกโหอย่าเลยเรานึกในใจบอก ไอ้เราเขียนเองเนี่ยนะ บางทีเรายังเอ๊ะแม่งชื่ออะไรวะ <laughs> โทษฮะ
<laughs>
คือแบบว่ามันบางทีเราจำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ว่าคือเราจำได้ว่าตัวเนี้ยมันชื่ออย่างนี้แต่รายละเอียดจริงๆปีไหนอะไรเงี้ยไม่ต้องไปดูจากกล่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เราเก็บเอาไว้ก็
ค่ะ
จะได้บอกได้ว่าปีนี้เป็น ตัวไหนอะไรเงี้ย
แล้วอย่างนี้นี่คุณหมอต้องไปหาแบบหนังสือหรืออะไรที่เกี่ยวกับกันดั้มมาดูเลยไหมคะว่าเผื่อที่ว่ามันจะมีการตกรุ่นเราขาดไปรุ่นไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
เขาจะออกมาทยอยออกมาเรื่อยๆ
ค่ะ
อย่างปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย เขาก็จะผลิตออกมาประมาณสัก10 ตัว
ค่ะ
นะในแต่ละคือ
ค่ะ
ถ้าเป็นไซส์ M เนี่ยก็จะผลิตมาประมาณ10 ตัวถึง
ค่ะ อื
15 ตัวนะครับ
ม ค่ะ
ไซส์ S นะก็จะผลิตมาเยอะหน่อย
ค่ะ
ส่วนไซส์ที่เป็น L เนี่ยก็จะผลิตมาสัก
ค่ะ
2-3 ตัวแค่นั้น
ค่ะ เรียกว่านะคะต้องแบบว่าศึกษาข้อมูลและตามติดข้อมูลของกันดั้มอย่างละเอียดยิบเลย คุณผู้ชมคะเป็นยังไงคะฟังแล้วนี่แบบอยากจะรู้เลยเรื่องของเทคนิคใช่ไหมแต่ในช่วงหน้าคุณหมอต้องคอยแบบบอกเทคนิคให้แบบคุณผู้ชมนิดๆหน่อยๆว่าที่เทคนิคการต่อเนี่ยมีเพราะคุณหมอต่อมาขนาดนี้มันต้องแอบมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วว่าถ้าเกิดว่าคนสนใจ อยากที่จะสะสมบ้างจะต้องเริ่มต้นยังไง แต่คาดว่าเริ่มต้นคือมีตังค์ก่อนแหละอันดับแรกนะแต่เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อค่ะ น้องชายโยอยู่ก็ถามบอกน้องชาย